พี่แย้ม พี่ยี่ แล้วใครคนอะ มาเข้าเกมอย่างไว เหมือนเดิมนะคะ เข้าเครื่องให้ไวที่สุด ปึ๊บ เครื่องส้มโคตรไกล อ่ะจ่ายก่อนเลย จ่ายก่อนเลย ไม่สนใจแล้วครับ จ่ายก่อนเลยครับ จ่ายก่อนไปเลยฮะ ไม่เป็นไรค่ะ เรามีพี่ยักษ์พี่แย้มพี่หยาดพี่ยี่อยู่ อุ้ย เอาแล้ว อยู่ตรงไหนอะอยู่นู่นเลยไกลๆเลย เราต้องปั่นตรงนี้แหละ เครื่องแดงเรายังเข้าไม่ได้นะ เราเข้าเครื่องธรรมดาไปก่อน หวาดเสียว หวาดเสียว เกมนี้หวาดเสียว พี่ยักษ์เราโดน พี่ยักษ์เราโดนแล้ว พี่ยักษ์ ฉันจะไปช่วยเอง โอเค มีเพื่อนไปแล้ว งั้นฉันไม่ไปช่วยนะ สวย คำเดียวเลยค่ะ สวยจัดจัด มาแล้วค่ะ มา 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 มาค่ะ เดี๋ยวฉันรักษาให้พี่ยักษ์เอง เพื่อพี่ยักษ์ไปปักแจ๋วกับผีต่อ หรือบอกค่ะ ฉันเป็นหมอ มาค่ะ พี่ยักษ์เลือกไพ่ได้ ฮึบ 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 เรานี่ใจแมวมากๆ ไปแล้วฮะ ไปปั่นฮะ เพื่อนจุกอยู่ต้องไปปั่นฮะ ปั่นใกล้ๆก็ได้ฮะ ปั่นให้หมดฮะ ความใจแมวของเรา บอกเลย บอกเลย 300% พี่ ไม่ได้พาใครมาใช่ไหม พี่วิ่งมาแบบนี้ใจคอผมไม่ดีเลย พาคนมาแน่ๆ อย่านะ อย่านะสุดหล่อ แล้วผีก็หล่อซะด้วย ยังไง ได้ยินเสียงเราแล้ว ยังไงคะ ยังไง มาจริงๆใช่ไหม มาจริงใช่ไหมสรุปมาจริงไหม จะได้วิ่ง ไม่ใช่เราจะได้วิ่งอะไรยังไง อ่ะไม่มาไม่มาปั่นต่อ เอา โดนตรงไหนอะ โดนตรงไหนอะ มาแล้วครับมาแล้วครับอยู่เฉยๆครับ รักษาให้ครับ เลือกไพ่เลยครับพี่หยาดพี่ยี่พี่แย้มเลือกไพ่เลยครับเดี๋ยวผมรักษาให้เป็นหมอ เลือกไพ่กันเลยฮะ หยิบสี่ใบฮะ ก่อนหยิบไพ่ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะฮะอยากรู้เรื่องอะไร เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ขอช่วยแล้วกัน โอ้ยเวรกรรม วิ่งมาเจอผีสุดหล่อ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เพื่อนล้มอยู่ตรงนั้นโอเค อุ้ยเพื่อนโดนสองรอบแล้วไม่รอดค่ะไม่รอดไม่รอด ต้องตัดใจ ต้องตัดใจมาทางไหนนี่ มาทางนี้สินะอ่ะทิ้งไม้ไว้ให้เลยครับ โอ้ยแยกย้ายเลยฮะ ไปฮะ โอ้ยก็โดนทุกดอกเลยเนาะ โอ้โหไอ้นี่กับปลาโดนทุกดอกเลย โอ้โห อย่าอย่า อย่านะ ปาแม่นเหลือเกินโดนทุกดอก โอ้ย พอแล้ว ปาเก่งเหลือเกิน เข้าทุกดอกเลย โอ้โหช่างปาเหลือเกิน เดี๋ยวพี่โดนตรงไหนอะ พี่เขาไม่รอดแล้วอะ เราจะรอดไปในเครื่องนี้ โดนอีกรอบนี่เรา รอดยากนะฮะ บล็อกหน้าต่างเสย โอ้โอ้ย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  โอ้ย โอ้โหไอ้นี่ก็ปาเก่งโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไปแม่นมาจากไหนเนี่ย ไปดูใครเข้ามาเนี่ยปามีดเนี่ย ปาเป็น M16 เลย หลุดนะหาที่แขวนไม่เจอหลุดนะ เรียบร้อยเฮ้ยเอาฟาดซ้ำอีก toxic เหรอ toxic toxic เหรอ toxic toxic ทุกคนดู toxic จัดเลยดู หล่นนะหล่นนะผมหล่นนะ ผมหล่นนะ toxic จัดเลยอะทุกคน ฟ้อง ซ้ำคนโดนแขวนจิตใจทำด้วยอะไร คนล้มเขายังไม่ข้ามกันเลยนะ ซ้ำเฉย โหดร้ายโหดเหี้ยม อำมหิต เอ้ยอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ ยังอยู่นะยังอยู่นะ บอกเพื่อนเลยไอ้นี่เฝ้าไอ้นี่เฝ้าไอ้นี่เฝ้า ส่งสัญญาณบอกเพื่อนเลย ดูดูดูยังปาอีกยังปาใส่เราอีกดูดู ดู โอ้โห จิตใจ จิตดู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 มาซ้ำแล้วอีกดู โอ้โหจิตใจ โหดเหี้ยมเกินมนุษย์มนาดูดูดูมีควงด้วยมีควงด้วย เฮ้ยเกินไปค่ะพี่ ตลกเหรอ ตลกเหรอตลกเหรอ ตลกเหรอตลกเหรอ โอ้โห ไอ้นี่ก็ทำลายจริงจังเหลือเกิน ไม่มีที่เล่นแล้ว อ้าวหลอกอีกหลอกอ่ะหลอกอีกหลอกอีกรอบอ้าว เรียบร้อย ไปจริงค่ะรอบนี้ไม่รอดค่ะ แบบนี้รอดยากฮะ แบบนี้รอดยากเลยฮะ แต่ยากอ่ะ เพื่อนจะไปปั่นก็ไม่ได้ อันนี้เห็นอยู่แล้ว อ้าวเรามีไฟฉายเหลืออยู่นี่เราไม่ใช้เหรอเมื่อกี้ บอกเลยก็ปั่นไปดิฮะ บอกเลยพลังม้า เอาเพื่อนโดนอยู่เหรอ เวรกรรมเอาแล้วไง รอไป standby ช่วยเพื่อนเลยนะถ้าเพื่อนโดนเพื่อนเรายังไม่เคยโดนแขวน แต่เพื่อนอยู่ไหนก่อนตอนนี้อยู่ไหนก่อนฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหน ตอบไลน์หน่อยอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่เห็นใครเลย อยู่ตรงไหนเนี่ย ฮัลโหล เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน ฮัลโหล งั้นปั่นไปก่อนปั่นไปก่อน ปั่นเร็วๆกว่านี้ได้ไหม ยังไงสิ ยังไงสิยังไงยังไง มาแล้วมาแล้วแม่จ๋า มาแล้วหาเราอยู่หาเราอยู่ หาเราอยู่หาเราอยู่ เอ้ย เอ้ย ไอ้นี่ก็ปลาเก่งจังเลยเนาะ ปลาโม่หรือปลาจริงจังเนี่ยเอาดีๆ เปิดปลาเพื่อนเราแล้วมาโดนเรา เวรกรรมเลยนะอย่างนั้นอะเวรกรรมเลยนะ ไม่มีทางหนีอีกแล้ว <laughs> อ้าวโดนบล็อกแล้วปาดโอ้ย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  โอ้ย โอ้โห ปลาเก่ง ไปเอาไอ้เอียวเหรอ ปลาเก่งเก่ง ไม่รอดแล้วค่ะทุกคน รอดชีวิตผู้รอดชีวิตจะทรมานด้วยบทลงโทษนับจากโทเทมสา อ๋อ เราโดนโทเทมเรียบร้อยเพื่อนเราจะรอดไหม แต่เราเนี่ยไม่รอด อืม <laughs> มีหัวเราะด้วยดูคนเกรียนดูคนเกรียน โดดลงได้สัญญาจะไปช่วยเพื่อนเลย จะไปช่วยเพื่อนทันที มาอ้อยเอออะไรเรา อ้าวเร็วจ้าทำเร็วจ้า ไอ้นี่มันเกรียนนะเนี่ยปล่อยเราไปเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ปล่อยเสือเข้าป่า พลาดแล้วแบบนี้นายพลาดแล้ว นายพลาดแล้วหา ตัวตรงไหนอะ อ๋อตรงนั้น มาล่าเราแน่นอน แสดงว่าเขาปล่อยให้เราตรงนี้แน่เลย เกินไป เกินไปพี่ เดี๋ยว ปั่นไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วยฉันจะไปช่วยเอง เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอยู่แล้ว โอเค โอเค รอประตูเปิดก็ได้ค่ะ แต่ไม่มีกุญแจกันนี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาสิเอาสิ เอาสิ เฮ้ยแต่เพื่อนเราก็ไม่รอดนี่โดนสองรอบ สยองเกิม เฮ้ยมันทิ้งเพื่อนเราเหรอ ไม่รู้อะครับ ผมน่าจะเปิดเร็วอยู่ครับ อ้าวโอ้โห ไอ้แสบ ไอ้นี่มันตัวแสบ นี่มันนางมารร้าย นี่มันควีนไอ้นี่มันควีน พี่ฮิวตัวเองให้พร้อมเลยค่ะ ฮิวตัวเองให้พร้อมเลยฮิวตัวเองให้พร้อมเลย มา เอา ฮิวตัวเองให้พร้อมเลยค่ะ มันบังค่ะมันบล็อกประตูพี่ ทางออกอยู่ไหนก่อน เอาดีๆ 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 เอาดีๆเอาดีๆ อ้าวอันเมื่อกี้นี่นะ มาแล้วมาแล้วมัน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 มาแล้ว มันมาแล้วทุกคน เรียบร้อย เพื่อนเรารอดก็พอใจแล้วทุกคนเป็นกำลังใจเพื่อนเราด้วย เราที่บาดเจ็บสาหัส ไม่เห็นฆาตกรอ่ะให้ข้อมูลเพื่อนไม่ได้ ให้แค่ได้ว่าไม่ต้องช่วยฉันไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉันนะ พี่เสกโลโซไม่ได้กล่าวไว้ อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้แล้วเราแถวนี้ ไปฝั่งนู้นเลยพี่ไปฝั่งนู้นเลยมันแบกผมแล้วไปฝั่งนู้นเลย เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวคานเจอประตูนี่จะคาให้ ไม่ขึ้นแล้วลุกไม่ขึ้นแล้วตัวหนักแล้ว มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาเล่นกับเราอีกแล้ว เนี่ย แน่ เอ้ย เจ็บนะ เจ็บนะนี่ โมลี่เราเถอะโมลี่ดูมัน ดูมันดูมันดูมันทำ เออพี่ไม่ต้องช่วยฉัน ไปไหน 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 มาดิมาดิ มาดิไปไหนไปไหนไปด้วยดิไปด้วยไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย มาไปไหนจะไปไหน ไม่ออกหรอกไม่ออกหรอกไม่ออกหรอก ไม่ออกหรอก ไปไหน ไปไหน อ้าวให้เราไปเฉย อ้าว เมื่อกี้บั๊ก อ้าว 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 อ้าว